สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ Weemon Bansuon ก็พาเข้าไปแล้วนะคะ วันนั้นที่เอ่อ ไปเก็บดอกปุดเนาะ ถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขอโทษนะคะ ดอกปุด ดอกสวยมาก แล้วดอกที่กินได้ วันนี้มาเก็บอีกค่ะ แต่วันนี้จะมาเอาหน่อด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าจะมีไหม แต่ก่อนเข้าไปชมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Weemon Bansuon ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะไปค่ะ ไปดูกันค่ะทุกคน โอ้ยยุงยุงอ๋อนี่เจอ เอาหน่อก่อนค่ะ นี่หน่อค่ะค่ะ นะคะ หน่อหน่อหน่อ หน่อหน่อ หน่อปุดนะคะ ที่เข้าไปดู เพื่อนเขาก็บอกว่าหน่อก็กินอร่อยค่ะ วันนี้ก็เลย จัดเอาหน่อแต่ไม่ปอกในข้างในเนี่ยนะคะรีบไปรีบมาจ้ะเดี๋ยวฝนตก นี่จ้ะหน่ออ่อน เราก็จะตัดไปอย่างนี้เลยเนาะ ตัดใส่ถุงไป โอ้ยยุงยุงเยอะมากอุ้ยถุง <laughs> เอาแค่พอกินค่ะนี่ ไปไปดูอีก ยุง วันนี้เอาขากล้องมา เออเดี๋ยวเดี๋ยว ยุงเยอะมดเยอะค่ะ มาคนเดียวต้องเสียงเบาๆหน่อย เดี๋ยวนั่นจ้ะเจอแล้วดอก นี่นี่นี่ เจอแล้วเจอแล้ว โอเค อืมนี่จ้ะ เห็นไหมคะทุกคน ยุงก็พอยุง ป่าเนาะ จะเอาแต่ดอกสวยๆเข้าวันนี้ เอาจะเอาไปกินจิ้มน้ำพริกสดๆก็อร่อยนะคะลวกกินก็อร่อย เดี๋ยวสามีว่าเห็นเอามีดมาตัดเดี๋ยวโดนบ่นอีก เขาจะออกตามรากนะคะ อันนี้ดอกไม่สวยละ นี่จ้ะ เยอะมากยุง ยุงเยอะ โอ้ย นออยู่ไหน โอ้ยอันนี้ไม่เอา โทษนะจ๊ะ นี่จ้ะนี่ดอกตูม นี่ดอกตูมๆจ้ะ โอ้ยมี ถูกไหมอะ ไหนอะ นี่จ้ะ โอเคค่ะ ไหนดูอันนี้สิ นออยู่ลึกแค่ไหน หัว หัวเขานะจ๊ะ โอ้ยลึกเติบแน่นี่ ได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนะคะเพื่อน โอ้ยอยู่ลึกแท้ ได้ไหม ได้หรือไม่ได้เนาะหนูนี่ โอ้ย ไม่ได้จ้ะขอโทษที เริ่มมีมดแล้วตรงนี้เริ่มเข้ามาในดงมดแล้วจ้ะ โชคดีมีมีดช่วย เลยไม่ค่อยทุลักทุเลหน่อยจ้ะ นี่ ตรงนั้นอีกดอกนึงจ้ะ ตัดไปก็ดูซ้ายดูขวา นี่ดอกงามเลยจ้ะ นี่ ดอกงามๆขั้วอยู่ไหนแล้วบ้านี้ เอาผิดผิดขั้ว โอเค นี่จ้ะ โอ้ยยุง อันนี้ก็อีกหนอนนึงจ้ะ อยู่ไหนน้อย โอ้ยยุง แกไม่หลายคัก โอเคอย่างนี้โอเคจ้ะ ก็จะตัดตรงนี้แล้ว อืม นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะสวยๆเลย ดอกจ้ะตุ่มๆ โอ้ยยุง นี่จ้ะดอกพุดนะคะ โฟกัสไหม นี่ก็หนอ โอเค นี่จ้ะ โอ้ย นี่โอ้ยอันนี้ก็ตูมจ้ะ โอ้ยตูมสวยเชียว นี่จ้ะ ดอกนี้ก็สวยจ้ะ โอเค เอาอยู่ไหนแล้วบ้านี่ โอ้ยขอโทษค่ะ โอ้ย เละเลย แต่ใช้ได้อยู่ อุ้ยนี่ค่ะทุกคน นี่ เม็ดมันใช่ไหมคะนี่ เห็นเขาบอกว่าเอาไปสามารถเอาไป ทำอะไรอะเครื่องเทศได้ใช่ไหมคะ เออเอองั้นลองจ้าลอง สวยเชียวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ยสวยอุ้ยสี ตัดยากด้วย แป๊บนะคะ ยุงกับพอยุง ทำไมไม่ยอมหลุดอ่ะ โอ้ยนี่จ้ะ นี่ ป๊าดสวยใช่ โอเคค่ะ นี่ค่ะทุกคนยอดควายถึกหรือก้ามปู สวยมากจ้ะ นี่จ้ะเอาไปด้วย เดี๋ยวนิดหน่อยก็พอแล้วค่ะเอาแต่พอกิน ยุงเยอะด้วย <laughs> เบื่อฟังยุงแล้วค่ะ กัดด้วยดิโดนกัด นี่จ้ะ โอ้โหสนานหวั่นไหวยุง บินว่อนเลยจ้ะ นี่ด้วย ทำไมไว้ โอ้ยอันนี้ไม่เอา นี่จ้ะ ว่าจะพอก็เห็น เห็นอ่อนๆก็อดไม่ได้ อ่ะนี่ดอกเล็ก ดอกเล็กแต่ก็สวย นี่ดิ โอเค จ้ะ นี่ก็สวย นี่ จ้ะ นี่จ้ะ ดอกไม่สวยแล้วก็ออกเนาะ อันไหนที่เหี่ยวไปแล้วก็ออกแบบนี้ นี่กินได้จ้ะสวยเชียว อันนี้สวยค่ะ นี่ สวยไหมท่านเพื่อน สวยงามเนาะ โอเคค่ะวันนี้ก็ พอแล้วค่ะเอาแต่บอกกิน นี่ อันนี้เอาไว้กินสดเพราะว่าดอกเขายังสวยไปล้างกินสดกับน้ำพริกค่ะอร่อย นี่จะออกเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวๆนิดๆหวานๆหอม หอมแล้วก็เย็นเอ่อน้ำมันระเหยน้ำมันเขาเรียกอะไรอะ หอมระเหยนะคะนี่ ก็คือสมุนไพรแหละเนาะนี่ นี่ค่ะทุกคนอันนี้กล้วยป่านะคะ นี่จ้าพี่เอมเข้าสุกแล้ว วิมลไม่ได้แวะมาดู วันนี้ขึ้นเขาก็เลยอ่ะลองมาดูซิสุกยัง พอดีเห็นอ่า กล้วยป่าอื่นจ้ะแล้วก็เลยนึกถึงอันนี้ นี่ที่พี่เอมบอกอยากเห็นตอนสุกเดี๋ยวจะกินให้ดูด้วยนะคะเพราะว่าหัวปลีเขาเนี่ยเราเอาหัวปลีอ่อนไปกินกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะความฝาดความขมจะน้อยกว่าอ่าหัวปลีอ่า กล้วยน้ำว้านะคะ นี่จ้ะ <laughs> เนื้อน้อยมาก อืม เม็ดตรงนั้นค่ะ ดูดเอาแต่เยื่อเขา <laughs> กับน้ำหวานจ้ะ นี่เดี๋ยวไปให้สามีแกดูด้วย โอเคนะคะเพื่อนนี่นะคะพี่พี่เอ็ม มาถ่ายให้ดูแล้วค่ะขอโทษค่ะมาตอนที่ว่าเขาสุกไปครึ่งหวีแล้วจ้ะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ยังมาถ่ายให้ อ่าให้พี่ได้ชม ขอบคุณนะคะที่รับชม